นี
เขาเอ่งนี่แหละให้ลูกให้หลานสีให้
ยายเลือกข้าวเนาะ
เรียกเม็ดยาจ้า
อ๋อเลือกเม็ดหญ้าออกใช่ไหมเม็ดเสียๆใช่ไหม
จ้าเม็ดดำเนี่ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเม็ดดำมันเฮียเฮีย
อ๋อถ้าไม่เลือกออกเวลามันหุงแล้วมันก็จะแบบ
มันพุงมันก็เป็นดำนี่เนี่ยลูกมันก็ไม่น่ากินนั่นดิ เม็ดยาเม็ดน้อยๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย นี่น่ะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยเม็ดน้อยน้อย
อืม
พกอีกอ่ะ
ไม่ใส่แว่นเหรอแม่
แว่นก็มีแต่ว่ามันพอมองเห็นแม่ก็เลยไม่ใส่
อืม
วันนี้เรียกยาออกจากเม็ดข้าวจ้าออกจากข้าวสารจ้าเรียกไปหุง อ่ะหมดแล้ววะ หมดยังเต็ดอีก
เห็นนั่งทำอะไรกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
มัน แต่เช้านี่แหละสองคนกับยายยน ช่วยกัน จะหมดแล้ว
ข้าวเหนียวมาจากกันไหนนี่แม่
เขาเองซื้อเขานั่นแหละลูก เขาซื้อเขาแต่ว่าซื้อเป็นข้าวเปียกมา
อ
ได้ให้น้องยิ้มสีให้เมื่อวานนี่น่ะ
ื ม คือถ้าเป็นแบบข้าวเปลือกอะมันจะถูกกว่าใช่ปะ
ถูกกว่าแต่ว่าเองก็มาสีเอาซื้อเป็นตันเขาน่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ซื้อข้าวเปียกเป็นตันแล้วก็มาสีกินเอง
เพราะว่าเรามีโรงสีเอ้ยเรามีเครื่องสีใช่ไหมแม่
ใช่เครื่องสีเองก็มีก็เลยซื้อข้าวเปียกเข้ามาสีแต่ไม่ค่อยสั่งนักแม่วะนี่น่ะ ช่วงมุ่นหน่อยเนี่ย ดอกยาเม็ดยา สวัสดีทุกคนด้วยจ้าเด้อ
เนี่ย
<laughs> ยายนั่งเก็บกากเขาว่างๆก็เก็บกากเขา กากไม่มีดอกนี่นะมีแต่ดอกหญ้า สีมันไม่สีดีมันไม่มีกาก เสียดายแต่ดอกหญ้ามันทรงมาก
มันมาจากไหนแม่ดอกหญ้าอะไรเนี่ย
มันก็มากับยามันก็ขึ้นกับปลาเขาเนี่ยดีลูก
อื
มันขึ้นจากนาจาก
ม
ไร่เขานั่นเดียวมันก็พอเห็นเกี่ยวเขามันก็ติดมางี้น่ะ ดอกยาติดมา เก็บดอกยาเก็บปากเขาให้ลูกสาวไปหุงที่กรุงเทพจ้า เดี๋ยวตอนช่วงนี้อยู่บ้านก็หุงกินกับบ้าน ตอนกรุงเทพก็ได้ไปหุงกินกับกรุงเทพจ้ะ โอ้ยหนาวเนาะนี่นะลมแรงแรงนี่นะ
<laughs> กี่กิโลนี่แม่ข้าวเนี่ย
โอ้ยไม่รู้แล้วลูกไอ้ถุงปุ๋ยหนึ่งเนี่ย สีถุงปุ๋ยหนึ่งก็ได้ข้าวสารมาครึ่งถุงปุ๋ยเอง
อ๋อครึ่งครึ่งใช่ไหม
แม่ได้ครึ่งหนึ่งก็คือเองเอาเปียกมันออกเลยล่ะ สีเขาเปียกเขามันก็ออกเองก็ได้ข้าวสารมานี่ไง เหลือครึ่งเดียว ดอกน้อยๆเนี่ยแล้วก็
อันนี้ข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวอะไร
ข้าวมะลินั่นแหละลูก ข้าวมะลิแต่ว่ามันสงสัยเขาเกี่ยวกรอบเมื่อไงมันทรงไม่ค่อยสังเท่าไหร่
ป้า โอ้ยลมอย่างแรงนี่แม่
แรงอะไรนั่นแม่หนาวเนี่ย ใส่เสื้อกางเกงขายาวอยู่
นั่งเลือกข้าวอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านระเบียงหลังบ้าน
น่าจะได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้หลายอยู่ใส่สองถังได้ถังนึงแล้วนี่ถังที่สอง
อืมรวมๆกันก็กระสอบหนึ่งพอดีเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ รวมๆกระสอบนึง พอสีแล้วก็ได้ครึ่งกระสอบแต่ว่ามาเก็บก็ได้สองถังพอดีแล้วมั้งเก็บถึงอยู่ดอกเห็นอยู่ดอก เก็บไว้ถุงนึงไอ้ถังนึงแล้ว ดอกหญ้า มันดอกหญ้าอะไรบุ
ป้า
มันก็สวยอยู่นั่นน่ะ
อืมเนาะ
แต่ว่ามันไม่สวยแท้ ถ้าสวยแท้มันจะไม่มีเม็ดหักเลย
วันนี้มาแอบดูแม่ยวนทำอะไรกันเนาะสองคน
เก็บเม็ดหญ้า
ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ยวนด้วยนะคะ
จ้าฝากแชร์ฝากกดซับตะไคร้ให้ดาด้วยจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูยาย ให้กำลังใจยาย